ชาวบ้านรวมตัวติดป้ายทั่วหมู่บ้านขับไล่ฟาร์ม วัวควาย ม้า ลา ของแม่ชีคนดัง เจ้าหน้าที่สปก.ลงพื้นที่ตรวจพบใช้ที่ดินผิดประเภทเตรียมยกเลิกสิทธิ์ผู้ครอบครอง เมื่อช่วงบ่าย ที่บ้านสันวิไลหมู่ที่เก้า ตำบลแม่ตืน อำเภอลี้จังหวัดลำพูนได้มีชาวบ้านกว่าห้าสิบคนได้พากันมารวมตัวแล้วนำป้ายมาติดตั้งเพื่อต่อต้านการนำวัวควาย ม้า ลากว่าสามร้อยตัวที่ไถ่ชีวิตมาเป็นจำนวนมากเข้ามาเช่าพื้นที่ป่าสปก.ติดกับหมู่บ้าน ซึ่งชาวบ้านหวั่นเกรงว่าจะได้รับผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม ที่ผ่านมาต้องพบกับแมลงวันจำนวนมากทำให้ต้องได้รับความเดือดร้อนถึงกับต้องกางมุ้งกินข้าวนอกจากนั้นกลิ่นของมูลสัตว์ต่างๆจำนวนมากกว่าสามร้อยตัว ได้ส่งกลิ่นเหม็นรบกวนชาวบ้านที่มีรั้วติดกับฟาร์มดังกล่าว และเคยมีการรวมตัวขับไล่กันมาแล้วครั้งหนึ่งโดยชาวบ้านมีความประสงค์จะให้ย้ายออกไปจากชุมชนแต่ยังไม่มีการย้ายสัตว์ต่างๆออกไปจากพื้นที่จึงมีการคัดค้านและก็ร้องเรียนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง ในวันนี้จึงได้มีการนัดหมายกับภาคส่วนราชการที่เกี่ยวข้องทั้งฝ่ายปกครองฝ่ายความมั่นคงฝ่ายองค์การบริหารส่วนตำบลฝ่ายสาธารณสุขและชาวบ้านที่ประชุมกันที่ห้องประชุมขององค์การบริหารส่วนตำบลเวียงแก้วตำบลแม่ตืนอำเภอลี้จังหวัดลำพูนเพื่อหาทางออกร่วมกันแต่ก็ยังหาข้อยุติไม่ได้เพราะฝ่ายของแม่ชีในนามสวนปันอิสรภาพไม่ยอมมาชี้แจงทำให้ชาวบ้านต่างไม่พอใจ เพราะพยายามติดต่อให้มาพบเพื่อแก้ไขปัญหาและให้เร่งนำสัตว์จำนวนกว่าสามร้อยตัวนี้ออกไปจากพื้นที่ แต่ไม่ยอมมาร่วมประชุมอ้างอย่างเดียวว่าถูกชาวบ้านกลั่นแกล้ง กำลังร้องเรียนขอความเป็นธรรมกับสวท่านหนึ่ง อ้างแต่ว่ารู้จักกับผู้หลักผู้ใหญ่ ชาวบ้านจึงสุดทน ในช่วงบ่ายวันนี้จึงนัดกันนำป้ายไปติดทั่วหมู่บ้านและทางเข้าฟาร์มดังกล่าว หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ส่วนที่เกี่ยวข้องได้เดินทางมาสมทบกับชาวบ้านเพื่อร่วมกันตรวจสอบอีกครั้งทั้งฝ่ายปกครองฝ่ายสาธารณสุขขององค์การบริหารส่วนตำบลเวียงแก้วและเจ้าหน้าที่สปก.ก็ได้ลงมาตรวจสอบแต่ผู้ดูแลไม่ยอมเปิดประตูให้เจ้าหน้าที่เข้าไป แต่จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลพบว่ามีการปิดกั้นทางสาธารณะกว่า ยี่สิบเอ็ด เมตรซึ่งเป็นเส้นทางไปสวนลำไยของชาวบ้าน ซึ่งถือว่าผิดกฎหมายที่มาปิดกั้นทางสาธารณะ ซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลจะได้ดำเนินการ ตามแนวทางของกฎหมายต่อไป นอกจากนี้แล้วทางเจ้าหน้าที่สปก.ก็ได้ตรวจพบว่าที่ดินดังกล่าวเป็นที่ดินสปก.สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ครอบครองโดยชาวบ้านรายหนึ่งแจ้งการครอบครองไว้จำนวนสี่สิบเจ็ดไร่ และให้เช่ามีหนังสือการเช่าระบุใบว่าเช่าที่ดินดังกล่าว นอกจากนั้น พื้นที่ดังกล่าวนี้ยังเป็นพื้นที่ป่าสงวนซึ่งการใช้ประโยชน์ของที่ดินสปก.นั้นในเบื้องต้นถือว่าผิดเงื่อนไขในการยื่นขอเพราะที่ดินสปก.ไม่สามารถให้ผู้อื่นเช่าได้และไม่สามารถเช่าเลี้ยงสัตว์หรือทำการปศุสัตว์ได้ให้มีไว้เพื่อทำการเกษตรเท่านั้นเท่ากับว่าผิดเงื่อนไขหลายข้อ ซึ่งจะมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงและจ้างยกเลิกการถือครองตามกฎหมายต่อไป ชาวบ้านได้ใช้เวลารวมตัวกันนานกว่าห้าชั่วโมงจึงได้แยกย้ายกันกลับไปเพื่อรอให้ภาครัฐที่เกี่ยวข้องมาดำเนินการตามขั้นตอนของระเบียบกฎหมายต่างๆต่อไป News ยี่สิบสี่ ชัชวาลคำไทย ภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน